ไปพูดที่ให้กับข้าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะท่านผู้ว่าประสงค์นุรักษ์ท่านประสงค์
ท่านสว
พิทูลกิจจา
ครับ
ผู้ว่าประจวบสมัยก่อนให้ผมไปพูดข้าราชการฟัง ผมก็พูดแบบนี้เหตุที่บ้านเมืองมันวิบัติหนึ่งนักการเมืองสองข้าราชการท่านภูมิใจไหมว่าท่านเป็นข้าราชการทำให้บ้านเมืองหายนะ
ครับ ภูมิใจตรงไหน
ท่านภูมิใจไหมล่ะท่านร่วมขบวนการไปด้วยอ่ะ นี่คือปัญหา
มันมีคำถามหนึ่งที่มีคนถามท่านชัยวัฒน์ครั้งหนึ่งแล้วผมก็จำคำตอบท่านชัยวัฒน์ว่า ตกลงบ้านเมืองจะแก้ปัญหาเรื่องดินแดนเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่ ด้วยวิธีการไหน คุณวีระราตรีจะกลับได้เมื่อไหร่ คำพูดหนึ่งที่ยังจำได้ถึงวันนี้คือ นอกเหนือจากประชาชนต่อสู้ต้องเปลี่ยนรัฐบาล
ต้องเปลี่ยนรัฐบาลถูกต้องวันนั้นที่ประชุมกันวันที่28ร่วมชุมนุมกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าอยากจะเข้าไปนำเสนอก่อนที่จะปิดนะฮะทิ้งท้ายนะฮะก่อนที่มาวันที่24เนี่ยเราฝากถึงรัฐบาลหนึ่งต้องทำราคาน้ำมันให้ลดลงมา
ครับ ครับ
คือประชาชนคนไทยไม่ค่อยให้ความสนใจเรื่องการเมืองอาจารย์หม่อมไม่ค่อยเพราะทุกเรื่องมันผูกพันกับการเมืองแต่เขายังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการเมือง
คือนักการเมืองไม่ต้องการให้รู้ด้วย
ฮะ
ว่าเป็นปัญหาจากนักการเมือง
เราเมื่อเราจับจุดประชาชนแบบนี้เราชุมนุมกัน 3-4 หมื่นคนวันนั้นเราบอกว่ารัฐบาลต้องทำน้ำมันเบนซินไม่ให้เกิน25ดีเซลไม่ให้เกิน20ตั้งรอไว้เลยสองพวกเราบอกว่าต้องเอาวิระราตรีกลับมาให้ได้สามต้องหยุดขบวนการโครงการทุกโครงการที่เป็นการทำลายชาติตั้งไว้เลย
คือทั้งหมดเนี่ยนักการเมืองมันไม่ทำ
ตั้งไว้เลยพอวันที่24ปุ๊บกลุ่มที่เป็นกลางๆอ่ะที่ไม่ค่อยสนใจการบ้านการเมืองเขาอยากจะไปทำเรื่องน้ำมันราคาลง
ครับ ครับ
ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะฮะแต่อย่างไรก็ตามงานนี้เนี่ย ไม่ แล้วว่ามากกว่าวันที่28หลายเท่าเท่าที่สังเกตดูนะหลายเท่าแต่ผมอยากจะให้เป็นไปตามคำพูดของเสอ้ายเรือนล้าน
ครับ
อยากจะให้เป็นแบบนั้น
เพราะแนวทางที่ทางองค์การพิทักษ์สยามประกาศนโยบายมา3ข้อ และนโยบายเหล่านี้เมื่อเป็นเป้าหมายออกมาเป็นหลักเกณฑ์ว่าเหตุ3ข้อนี้ทำให้ต้องไล่รัฐบาล รัฐบาลก็พยายามมาเจรจา ว่า ก็ในเมื่อจะมี3ข้อนี้ก็ยื่นเข้าไปในสภาสิและให้สภาจัดการ ทางองค์การพิทักษ์สยามก็บอกว่ามันหมดเวลาที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้น28 ตุลาที่ผ่านมาจนถึง24ที่จะนัดหมายเนี่ยหมายถึงว่า รัฐบาลนี้วิธีคิดแบบนักการเมือง จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง และประชาชนที่จะไปร่วมกันถ้าพี่น้องประชาชนมีรายชื่อที่ร่วมกัน 400,000 กว่า 500,000 แล้วก็จะร่วมมากขึ้นจนถึงวันที่24ตัดยอดเนี่ย ประชาชนกลุ่มนี้ ก็ถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งในการที่ถ้ามีการปิดรัฐบาลก็ตรงกับแนวทางที่แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินต่อสู้อยู่ด้วยใช่ไหมครับ การเปลี่ยนนโยบายเป็นเป้าหมายหนึ่ง
คือทั้งหมดที่ 460,000 กว่าคนในตอนที่เราเสนอไปเขาต้องการที่ให้แก้ปัญหาเรื่องดินแดน
ครับ
ปัญหาเรื่องดินแดนจะแก้ได้หรือไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลงที่รัฐบาล
เป็นรัฐบาล แล้วโดยการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลต้องเปลี่ยนแปลงโดย ให้นักการเมืองหยุดไป ให้ทุกคนกลับมาเป็นประชาชนก่อน แล้ว4 ปีปฏิรูป
ถ้าประชาธิปไตยที่แท้จริงเขาบอกว่านักการเมืองหยุดเล่นเขาหยุดเล่นนะอดีตนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีแต่ละคนที่ประเทศอิตาลีเขาก็หยุดเลยเขาก็เอานักวิชาการเข้ามา
สะสาง ครับ ครับ
พอนักวิชาการเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บเขาก็นักวิชาการก็เป็นกลางก็ไล่ที่สุดศาล ตัดสินนายกรัฐมนตรีประเทศอิตาลีใช่ไหมครับขนาดมหาศาลเป็นเจ้าของสื่อพิมพ์เจ้าของอะไรนะฮะสโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่หมดที่สุดเขาบอกว่าตรงใส่ต้องไปตายในคุกแน่74แล้ว
ครับ แล้วนักคิดว่านักการเมืองเขาสู้ไหมครับ
ใครฮะ
วันที่24ที่ประชาชนจะไปรวมกลุ่มกันเนี่ยแล้วเขารู้ว่าเป้าหมายของประชาชนคราวนี้ขับไล่รัฐบาลและนักการเมือง
เขาสู้ ยืนยันได้เราอย่างนี้เวลาเราทำงานเราพวกเราไปครั้งนี้เนี่ย
เรื่องนี้ไม่กล้าถามอาจารย์ครับลองถามตรงนี้
เราไปกันครั้งนี้เนี่ยอาจารย์ได้เลยเราไปครั้งนี้เนี่ยเรากำลังจะบอกเขาว่าให้พวกคุณออกไปนั่นหมายถึงว่าโค่นอำนาจเขา
ครับ
โค่นผลประโยชน์ของเขาที่มีอยู่
ไม่เราขับไล่เขานะเราไม่ได้ไปโค่นหรือไปล้ม
ขับไล่เอาภาษาของท่านนะคือขับไล่เขา
ขับไล่ <laughs>
แล้วเขาจะต้องออกเมื่อเขาจะต้องออกปุ๊บมีหรือว่าคนอย่างเขาเนี่ยไม่ป้องกัน รักษาฐานอำนาจและผลประโยชน์ของเขา
แต่ตอนนี้มีคนตีตั๋วออกต่างประเทศในช่วง24 25เนี่ยนักการเมืองหลายคนเลย
ยอดต้องไปก่อน
ครับ
ให้ไพ่ที่เขาพูดเขาเองนะท่านฮะไพ่เนี่ยเป็นเบี้ยเล่นให้เขา
ครับ เพราะเขาสู้แน่
สู้
แล้วประชาชนทำยังไงครับ
เขาสู้ไม่ได้
ประชาชนจะเตรียมตัวยังไงประชาชนครับ
เขาสู้ไม่ได้หรอกถ้าพูดถึงธรรมะกับอธรรมเราคือธรรมะ ธรรมะย่อมชนะอธรรม
ในที่สุดใช่ไหมครับในที่สุด
ในที่สุดนะฮะ ครับ
งั้นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาการปกป้องดินแดน ถ้าในฝ่ายปฏิบัติเองก็ต้องยอมให้กับฝ่ายนโยบายคนกำหนด เพราะฉะนั้นปัญหานี้จะแก้ได้ก็ต้องแก้ที่นโยบาย ในนโยบายวันนี้สภาส่วนหนึ่งอาจารย์เข้าไปร่วมทำงานอยู่ คิดว่าในส่วนของการบรรณาธิการจะทำอะไรได้ มากขึ้นกว่าที่ทำอยู่ไหมครับ
จริงๆแล้วนะคะถ้าพูดไปไม่ได้หวัง ไม่เห็นละค่ะ
ครับ
นะคะเพราะว่า มันก็มีขั้นตอนกระบวนการใช่ไหมคะและทั้งสภามันนักการเมืองทั้งนั้นเลย
ครับ
นะเพียงแต่ว่าที่เราไปเนี่ย เรื่องของอันนี้เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เป็นภาคปฏิบัติใช่ไหมคะเรื่องของการตั้งหมู่บ้านนะคะนะมันไม่ใช่ไปแก้นโยบายใหญ่เลยนะคะถ้าไปแก้นโยบายเนี่ยสำหรับเรื่องดินแดนเนี่ยเราก็ต้องเอาเรื่องของ ไอ้สนธิสัญญาหรืออะไรที่มันจะเป็นสนธิสัญญามาดูใช่ไหมคะว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไหมแต่อะไรเขาไม่ทำอย่างนั้น
ครับ
นะคะ ก็ต้องมาแก้แต่ตรง เรื่องของ การเก็บค่าภาคหลวงนะคะ
ครับ
การ ภาษีของน้ำมันนะคะไม่ใช่แค่ ชะลอหรือ ยุติแค่สัมปทานเท่านั้นเองอะไรเนี่ยค่ะ
มันต้องแก้ทั้งโครงสร้างแล้วก็ภาพรวมเลยใช่ไหมครับ
นะ
แก้กติกากันใหม่ตั้งหลักกันใหม่ครับ
นะซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆก็อยากคาดหวังนะคะอยากคาดหวังเหมือนกันนะคะว่าการรวมตัวของวันที่ 24 เนี่ย
24 25 นี้ครับ
นะคะ คือ ภาคประชาชนคือมั่นใจเนี่ยภาคประชาชนกลุ่มที่เราคุ้นกันอยู่เนี่ยนะคะคือเขาไม่ได้ใช้ความรู้สึกหรืออารมณ์นะคะเขาก็มีองค์ความรู้มีอะไรต่ออะไรนะแล้วก็เรื่องของ ดินแดนเนี่ย นะเราก็มีมวลที่ร่วมด้วยเนี่ยนะจำนวนมากนะคะ ก็อยากจะเห็นเหมือนกันค่ะว่าการออกมาของวันที่ 24 เนี่ยนะคะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราต้องคิดนะคะว่าเรื่องดินแดนเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องดินแดนถ้าคุณยอม
ครับ
อะไรเนี่ยแล้วยอมเรื่องดินแดนเนี่ยถือว่าโอ้โหเราจะไม่เห็น
สิ้น ครับ
สปิริตของ
ความเป็นชาติจะหมดไปทันทีครับ
นั่นเลยไม่มีเลยความรักชาติเนี่ยนะคะแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากเห็นแล้วก็อยากเห็นกลุ่มของวันที่ 24 เนี่ยนะคะที่จะพูดถึงเรื่องดินแดนด้วยนะคะเพราะว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วจะได้ใจประชาชนนะคะที่เขาเข้าชื่อกับเราเนี่ยออกมาอีกมากมายเลยค่ะ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นสาเหตุก็คงไม่ใช่แค่3ข้อ มันคงจะมีข้อที่4เรื่องดินแดนข้อที่5เรื่อง พลังงานข้อที่6เรื่องคุณวีระราตรีแล้วก็ยังมีอีกสายสิ่งหลายอย่างแต่ทั้งหมดจะเกิดก็ต่อเมื่อ คนที่ไปเป็นรัฐบาลต้องรักชาติ
ครับ
แล้วก็ต้องไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัว นะครับช่วงหน้าท่านแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันจันทร์นะครับช่วงนี้เป็นเวลาของท่านผู้ชมที่จะแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการนะครับประมาณ10นาทีใช้เวลาคุ้มค่านะครับแล้วก็แบ่งๆกันนะครับสวัสดีครับ เชิญครับสายแรกครับ ยังอยู่ในสายไหมครับ
ท่าน หนูศรีรัตน์จากเพชรบูรณ์นะคะ
ครับ ครับจากเพชรบูรณ์
ค่ะ โดยเฉพาะอาจารย์หม่อมกับท่านชัยวัฒน์หนูคิดถึงมากๆเลยค่ะ
ครับ
ไม่ได้พบกันนาน
<laughs>
ส่วนอาจารย์ทั้งสองท่านไม่ต้องน้อยใจนะคะ รักเท่ากันค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ ได้ฟังเสียงท่านชัยวัฒน์อ่านแถลงการในนามแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน เสียงดังฟังชัด ประกาศเข้าร่วมกับองค์กรพิทักษ์สยามในวันที่ 24 หนูขอยืนยันไม่แปรพักค่ะ
ครับ
ส่งรายชื่อไปเดือนที่ผ่านมา100 รายชื่อ
ครับ
เวลานี้อยู่กับหนูอีก200 ตั้งใจจะนำไป 24 นี้ แต่ในเมื่อท่านชัยวัฒน์ต้องการรวบรวม หนูจะส่งไปทางตู้ปนพรุ่งนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
และจะหารายชื่อต่อไปจนกว่าอาจารย์หม่อมบอกให้หยุดค่ะ
ให้หยุด
มีความหวังว่าประเทศไทยประชาชนคนไทยชนะในวันที่ 24 เรื่องแผ่นดินไทยกัมพูชาที่แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินดำเนินการอยู่ในขณะนี้มีโอกาสที่ประเทศไทยจะชนะกัมพูชามีสูงใช่หรือเปล่าคะอาจารย์หม่อมตอบและอธิบายด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าประชาชนขึ้นมานะคะประชาชน
มีปริมาณมากพอ
นะคะ
ครับ
ค่ะอันนั้นเราก็รู้อยู่ว่าเราจะทำอะไร
ครับ
ค่ะ
ภารกิจมีอยู่แล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
เห็นด้วยกับคนได้เลิกนะครับ
ครับ
และขอขอบคุณท่านอาจารย์หม่อมนะครับ คืออย่างนี้นะครับ เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่วันนั้นไม่ได้ประกาศนะครับเรื่องดินแดนเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
โดยเฉพาะทหารนะฮะ
ครับ
เรื่องนี้ต้องมาก่อนนะครับ ทีนี้หากเขาไม่ได้ประกาศ แล้วผมได้ยินว่าเขาจะจัดให้ผู้ขึ้นไปอภิปรายหรือไปบนเวทีเนี่ยเขาต้องกำหนดตัว อย่างที่ท่านได้เลิกพูดนะครับว่าเป็นที่น่าเสียดายนะ
ครับ
ที่ไม่ได้ให้พวกเราขึ้นไปพูด เพราะฉะนั้นผมจึงเสียดายไงฮะว่า จะทำอะไรกันจริงๆหรือเปล่า
ครับ
นะครับ สวัสดีครับ
ครับ มีท่านสมบูรณ์พูดอยู่คนหนึ่งนะครับ ในประเด็นนี้อาจจะเป็นท่านสมบูรณ์พูดในประเด็นนี้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องความไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาล เช่นเดียวกันมีหัวในการพูดอยู่แต่ว่าในส่วนของการพูดก็อาจจะต้องคุยกับท่านผอ.สมบูรณ์ทองพุราณท่านอดีตสวว่าประเด็นเหล่านี้จะพูดอย่างไรให้มันกระชับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ขอบคุณท่านที่ท่านได้ทักท้วงและให้ประเด็นมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอากูเพชรบุรีนะครับ
ครับเพชรบุรีจากกูเชิญ
โอ้อาโก
ครับ
เลยครับ
ครับ
ครับ
ดีใจด้วยที่ท่านอาจารย์หม่อมหลวงวิภาคุณแก่นคุณได้เลิกนะครับ
ครับ
ในผมก็ดีใจด้วยเที่ยวนี้ศึกเที่ยวนี้ก็คือนาลีขี่ม้าขาวนะครับ ขอขอบคุณอาจารย์หม่อมหลวงวิภานะครับ ที่เป็นตัวแทนเพชรบุรีทำชื่อเสียงให้อย่างงดงามมากนะครับขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับ วันที่ 24 นี้เพชรบุรีออกตี 4นะครับ ไปกันเยอะครับ ไปเป็นพันครับ
ครับ
ครับ ขอแสดงความดีคือไปที่พี่น้องทุกคนคือนั่นแหละคือยุคของนาลีขี่ม้าขาวนั่นนะครับ นะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับเช่นเดียวกันครับ
ให้ครับให้สายอื่นบ้างครับ
ครับขอบคุณมากเช่นเดียวกันจริงๆแล้ววันนี้หลายท่านที่โทรศัพท์มาคุยทางสถานีก็หลายที่ไม่ได้ถามเหตุผลแล้วนะครับว่าตกลงจะยังไงไม่ถาม
อืมอืม
ถามว่าจะไปไหมไปกี่คน
อืมอืมครับ
ก็จะเป็นการชุมนุมการกุศลกันละครับงานนี้สวัสดีครับ
เจริญพร
ครับนมัสการครับ
นมัสการท่านครับ
คุณโยมทั้งสาม
ครับ
ก็เรียกว่านโยบายก็เรียกอะไร เป็นนโยบายเดี๋ยวก็เรียกว่ารื้อบ้านสร้างใหม่ไง
ครับ
นะมาประดุจดังรื้อบ้านสร้างใหม่ใช้ไม้ใหม่ทั้งชุด ก็เป็นการหยุดนักการเมืองปัจจุบันที่คำบอกว่าแช่แข็งก็คือแช่แข็งนักการเมืองชุดปัจจุบันให้จบสิ้นลงไปแล้วค่อย
อ๋อแช่แข็งเฉพาะนักการเมืองนะครับ
ร่างกันใหม่รัฐธรรมนูญร่างโดยอาจารย์การุณสายงามต้องแบ่งสัดส่วนของสัตว์ทั้งหลาย
ครับ ครับ
ให้ไปรวมกันเพื่อทำบ้านเมือง นะไม่ใช่เอาสัตว์ชนิดเดียวแล้วแทนคนทั้งหมดแต่ไม่แทน เหมือนเราจะเห็นด้วยใจว่าในปัจจุบันเนี่ยบรรดาครูก็มากใช่ไหม
ครับ
ครูมากเลยแต่ไม่เป็นตัวแทนครูที่ส่งความรู้ไปสู่ประชากรประชาชนในการศึกษาเล่าเรียนอันเป็นกระดูกสันหลังหรือเป็นโครงสร้างของบ้านเมืองที่จะให้ดำรงคงอยู่ก็คือประวัติศาสตร์ อย่างนี้เป็นต้นดังนั้นเขาเรียกว่านโยบายสามประการที่เสอ้ายเป็นบอกก็ไว้อาตมาก็เสริมไปอันหนึ่งก็คือก็เรียกว่ารื้อบ้านสร้างใหม่
ครับ
นะก็เรียกรื้อบ้านสร้างใหม่จากบ้านปูนไปสู่บ้านไม้จากบ้านไม้ไปสู่บ้านปูนแต่หลักที่แท้จริงบ้านไม้ยังเป็นยานะมันก็เป็นยารักษากายทำให้จิตใจร่างกายแข็งแรงแต่ถ้าคนอยู่ก็ปูนจะสังเกตได้หลวงพ่อทั้งหลายที่อยู่ในเขานะที่มักเมื่อเฒ่าชราลงร่างกายถูก หินมันดูดฉันใดก็ฉันนั้นงานการรื้อบ้านสร้างใหม่โดยใช้ไม้แทนปูนปัจจุบันนี้เราใช้ปูนก็คือมันกัดกร่อนกินเราโดยหาผลประโยชน์ไม่ได้วงเล็บนักการเมืองในปัจจุบันเขาจะพร
ครับนมัสการครับ แหมท่านพูดขมวดประเด็นให้ชัดๆเลยนะครับคำว่าแช่แข็งประเทศไม่ใช่ แช่แข็งนักการเมืองเพราะว่านักการเมืองเนี่ยให้หยุดโกงอะทำไม่ได้
อืมอืม
ต้องเอาคนดีมาพัฒนาบ้านเมืองให้ถูกทิศถูกทาง สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ
ที่ว่าท่านทั้งหลายที่ไปยื่นหนังสือที่ศาลโลกนะคะ
ครับ
ไม่ทราบเวลายื่นเนี่ย เราจริงๆเราก็ต้องเอาหลักการที่ว่า อนุสัญญาโตเกียวเนี่ยนะ เราก็อาจจะชนะเขาได้ อย่างท่านสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงร.5เนี่ย
ครับ
ได้ทรงก่อตั้ง รัฐแห่งชาติสมัยใหม่ เสร็จแล้วก็มีกฎหมายระหว่างประเทศสมัยใหม่ให้ความคุ้มครองนะฮะ แล้วตามหลักความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ก็คือ ประเทศอื่นเขาก็ต้องรับผิดชอบ ทรงรวบรวมเอาประเทศลาดเนี่ยเข้าเป็นอาณาจักร ก็คือชาติสยามอันเป็นชาติสมัยใหม่อันหนึ่งอันเดียวกัน ในเมื่อ ถ้าเรามีหลักฐานอย่าง